อาหารบำรุงสมอง ชะลอภาวะเสื่อม สมองเป็นอวัยวะที่สำคัญมากสำหรับร่างกาย เพราะมีหน้าที่ในการควบคุมระบบต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ระบบความคิดความจำต่างๆ แต่เมื่ออายุมากขึ้น โครงสร้างของเนื้อเยื่อสมองอาจจะเกิดความเสื่อมถอย ทำให้การทำงานของสมองมีประสิทธิภาพลดลง ส่งผลให้เกิดอาการหลงหลงลืมลืม สมาธิสั้น ความจำสั้น เรียนรู้ช้าได้ ดังนั้นตัวช่วยในการชะลอภาวะเสื่อมของสมองคือ เราสามารถเลือกกินอาหารที่ช่วยบำรุงสมองได้ดังนี้ ปลาทะเลน้ำลึก เช่น ปลาแซลมอน ปลาทูน่า เพราะมีกรดไขมันโอเมก้า สาม ที่นอกจากจะช่วยบำรุงสมองในเรื่องความจำแล้ว ยังช่วยเสริมสร้างเซลล์ประสาทในสมองให้แข็งแรง ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ได้แก่ บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ เชอร์รี่ เพราะมีวิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระสูง จะช่วยระบบหมุนเวียนเลือดที่จะไปเลี้ยงสมอง และยังช่วยเพิ่มความสามารถในการคิดและป้องกันการสูญเสียความทรงจำ แปะก๊วย มีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ บำรุงสมอง ช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดในสมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผักโขมมีเอนไซม์ที่ดีต่อปลายเซลล์ประสาท ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของเซลล์ประสาท รวมถึงยังมีกรดโฟลิกสูงที่ดีต่อความจำ อาหารประเภทธัญพืช เช่น เมล็ดดอกทานตะวัน เมล็ดงา มีโปรตีน ไขมันดี วิตามินเอสูง แล้วยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเพิ่มสารอาหารกระตุ้นสมอง รวมถึงยังมีแมกนีเซียมทำให้เลือดไปหล่อเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น แอปเปิลมีสารที่ช่วยเพิ่มการสร้างสื่อประสาทในสมอง ซึ่งเป็นตัวกำหนดความสามารถในการเรียนรู้และความจำ จึงช่วยชะลอภาวะสมองเสื่อม ไข่ไก่ ในไข่แดงอุดมไปด้วยสารโคลีนที่มีหน้าที่ช่วยในการพัฒนาการทำงานของสมอง ให้สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และตัวช่วยที่หาได้ง่ายและสะดวกที่สุดในการบำรุงสมองคือน้ำเปล่า เพราะ สาม ใน สี่ ของสมองมีน้ำเป็นส่วนประกอบ ดังนั้นควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้ว นอกจากจะช่วยให้การทำงานของสมองมีประสิทธิภาพมากขึ้น ยังช่วยให้สมองปลอดโปร่งอีกด้วย เพราะการมีความจำที่ดีและยืนยาว เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ ดังนั้นเราควรเลือกกินอาหารที่ช่วยบำรุงสมองให้หลากหลาย ควบคู่ไปกับการสร้างพฤติกรรมสุขภาพที่ดี เช่น การออกกำลังกาย การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อช่วยชะลอความเสื่อมของสมองหรือโรคต่างๆ ที่เกิดจากความผิดปกติของสมอง เพื่อการมีความจำที่ดีและยืนยาว ด้วยความห่วงใยจากสำนักสื่อสารและประชาสัมพันธ์ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข